สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Korn นะครับ อยู่กับ Destiny Rising นะครับผม เกมแนว Epic Sci-fi RPG Shooter นะครับ ก็มีมุมมองแบบ First Person นะแล้วก็ Third Party ว่ะมุมมองแบบแบบมองมองเห็นเฉพาะปืนกับเห็นด้านหลังอะไรเงี้ยนะครับ ก็ภาพสวยนะครับ แล้วก็เล็งยากซะเหลือเกิน <laughs> โอเค ประมาณนี้ก็ในมือถือก็ประมาณนี้แล้วกันเอาไปดูกันดีกว่านะครับคร่าวๆนะ อืม นี่เป็นไง ตัวเกมมีหลายตัวละครนะครับผม เพราะว่าเราเองก็มีหลายตัวละครเหมือนกันนี้ชอบชอบชอบเพิ่งได้มานะครับ ก็อันดับแรกเลยอ่ะไม่เป็นไรครับ ปืน เปลี่ยนใส่ได้นะครับ Ability นะครับ เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันนะครับ แล้วก็ Talent Free นะครับ อ่ะ อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นปืนบลาบลานี่แหละ เยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้ดีกว่า Talent Free ด้วยชวบอัพแม่งเลย นี่ ก่อนเน้นที่ทำตาม quest นั่นแหละ นะครับผม นี่รับรางวัล อันนี้คืออะไร Training Ground Training Ground Battle อีกแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูโหมดพวกตามที่มันให้ทำก่อนละกัน เหมือนคล้ายๆสอนนั่นแหละครับปึ๊บเนี่ยเห็นไหมเล่นง่ายๆอ้าวเฮ้ย อะไรวะนั่นเฮ้ย มี ยี่สิบเก้า วินาที โดด ปุ๊บปุ๊บ ไปครับ โดดก่อน จริงๆมันจะเกมไม่ใช่มีสอนนะครับ มันจะไม่ให้กูหยุดเลยหรือไง ฮึบ อืม โหดร้ายใช้ได้นะครับผม You are sure when to exit ออกสิครับ พี่น้อง อ่ะ ก็ดำเนินไปด้วย quest นั่นแหละนะครับ ตามสูตร ก็จะมีด่าน เนี่ย หลายๆอย่างมาให้มาให้เล่นนะ ก็ไปรับของรางวัลเอาแล้วกัน อ้าว เฮ้ย Element อ่ะ Element คืออะไร ก็นี่ไง หรือคนละอันกันวะ คนละอันกันจริงด้วย นี่ตัวเกมก็จะประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ได้ด้วยนี่นะ Third person first person นะครับ ได้หมดแล้วแต่ถนัด อืม อืม มีสกง skill นะ ยิงง่าย เนี่ย Reloaded ผ่านยังวะเนี่ย พี่ตะเกนอีกครับเฟลอีกเหรออะไรวะ ฮะ ใช่ไหมจ๊ะ โหดโหด เฟลอีกแล้ว เอ๊ะ อะไรมันออกอย่างนี้อ่ะ อ่ะพอยิงอันนี้ได้ ปึ๊บ เปลี่ยนเลย ป๊าบ มันต้องเปลี่ยนไหมเนี่ย ปึ๊บ เฟลอีกแล้วครับพี่น้อง เอาใหม่ อืม นี่ เฮ้ยอะไรวะ มาเอาใหม่ นี่ เออ ไอ้ห่า บ้าบอ นะฮะ ก็ประมาณนี้ยังไม่จบซะด้วย Learn to Active อะไรสักอย่าง ชึบ การเล่นก็จะประมาณนี้แหละนะเออเดี๋ยวพาไปดูอีกสักรอบ โหดโหด โหดโหดโหด อะไรอะไร อะไรอะไร หือหือ โอเค ออกสิเว้ยเฮ้ยนะครับก็ยิงมั่วๆไปครับ <laughs> โอ้ ประมาณนี้นะครับด่านหนึ่งก็จะนานๆหน่อย นะครับวันนี้แค่ฝึกนะเนี่ยไม่ใช่เนื้อเรื่องด้วย นะครับเนื้อเรื่องนี่นานจ๋าเลยนะครับผม นี่ มาละ ปึ๊บ โอเค อะไรของมึงเนี่ย ครับก็จะประมาณนี้ก็จะเล่นตามนี้แหละนะครับผมเนี่ยมันก็จะให้ไปเล่น แมตช์เมิร์จกับคนอื่นนะครับน่าจะเป็นขวบเพราะวันนี้ นะครับเพราะ start matching นะน่าจะเป็นประมาณนั้น นะครับอ่ะตามนั้นนะผมเกมก็จะประมาณนี้นะครับลุยด่านยิงยิงไปเรื่อยๆ นะครับผมก็ แป๊บเดียวแล้วกันก็จะนั้นนั้นก็มีแล้วอีเวนต์เนี่ยผมมาดูโลกคนอื่นดีกว่า นี่รับของ นะบลาบลานะ draw มา เปิดกราชากันดีกว่า ชึบพอไหมไม่พอ บ้าบอที่สุดเรามีของฟรีครับผมไปนี่ครับเปิดกระชับปองเอา ฮึบ สียาวนะ นะฮะโอเค ก็ประมาณนี้ Battle Pass นะครับว่าน่าจะมีอะไรเนาะ นะครับ Storage นะครับก็ ร้านค้านะ ใส่เติมตังค์นะจ๊ะมาซื้อได้เลย ใส่ไม่เติมตังค์ก็ได้แต่ฟรีอย่างนี้นะครับผม ตามนั้น ก็ดูว่าใครไหวไม่ไหวนะอ่ะ character ก็ผมนี่ตอนนี้เรามีสามแล้วเมื่อกี้ ก็ เลือกปืนให้ถูกกับ ตัวละครหรือเปล่าไม่มั่นใจนะก็แล้วแต่ นะครับ โอเคตัวนี้ดีกว่า มีอย่างน้อยก็มีดาบ นะฮะแล้วก็ character ไม่น่ามีอะไรนะ
You know, it requires a lot of care.
แรงแรงอ่ะโอ เค
Sometimes I just wish I could be by its side the whole time.
emails นะฮะได้ของเฉยๆ Download เนี่ยอย่าลืมมารับของรางวัลด้วยนะครับ อ่ะโอเคก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งก็ประมาณนี้แล้วกัน นะฮะ เดี๋ยวจะไปลองดูไอ้ matching บ้าบอนี่ก่อนแล้วกัน ว่ามันยังไง อ่ะเขา ready กันหมดแล้ว นะครับผมก็อ่ะฝากเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปละ